เรียบร้อย เรียบร้อยทุกคน ตัวป่วนตัวป่วน สวัสดีครับผมไม่เจอกันนานนะ นี้เราก็จะมาตกปลานะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันดีกว่า
I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are
ปลาอะไรวะ มีฟองขึ้นอยู่ครับ ขึ้นสองแบบด้วย โอ้ มืดมากแสงมันจะท้อนนะ ฟองก็ยังขึ้นอยู่ จับ จับสายเลยแล้วกัน กินเหรอ กินแล้วนี่หว่า กินดังปึก เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วทุกคน
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear.
นี่ครับผมปลาดุกท้ายปี ไซส์สวยเลยไซส์กำลังย่างเลยอ่ะ เฮ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น อ่าตัวแรกเรามาแล้ว โอ้ ดินดิน การตกปลาที่ดีนะครับต้องมีครีมนะครับผม เป็นไม่ได้ก็ไม่ต้องใช้มือนะครับใช้ครีมดีกว่า ครีมแป๊บเดียวแล้วครับ ไม่อันตรายด้วย นี่ครับผม ตัวแรกของเรา ไซส์ก็โอเคเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไป <laughs> ที่กำลังใส่เหยื่อ คันเมื่อกี้อยู่ ตัวป่วนตัวป่วน เออตัวป่วน โอ้ไม่โดนครับ โดนขยะแทนครับ ว่าแล้วแต่คันนี้ต้องกินก็เลยเปิดกล้อง แม่ ปากไม่ติดขยะแทนครับ ตรงนี้ธรรมดานะครับ ขยะ ธรรมดาเลยสำหรับของนี้ ตกบ่อยจนชินแล้ว อย่าอย่า โอ้ ไส้เดือนขุดได้ไม่เยอะด้วยนะครับก็เลยเกี่ยวแบบประหยัดประหยัดนะอุ๊ยกินละ โอ้โห เห็นไหมล่ะ มันชอบเล่นทีอย่างเงี้ยนะครับ ทีเราแบบเผลอๆเนี่ย กินแล้ว ไม่อยู่เว้ยวิ่งเข้าหาตัวเราเลยอ่ะ เนี่ยเหยื่อ ไปแล้ว เอาใหม่ แจ๋ว ใส่บ่อใส่บ่อ โอ้โห งานของเรา ทางนี้ นี่หมอไซส์สวยหนึ่งตัว ลงบ่อหมดครับปล่อยลงบ่อให้หมด เดี๋ยวขึ้นมาพักไปเลย โอ เคครับ ก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีปีใหม่ครับปีหน้าขอให้โชคดีมีชัยครับ